ลงเรียนหลายสิ่งหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเรียนเรื่องกราฟ เรียนเรื่อง trend line เรียนเรื่อง Dow Theory รู้หมดทุกอย่างเลย แต่เวลาไปเจอกราฟจริงๆ มันมีแต่กราฟเปล่าๆทำยังไงอะครับ
การที่เราเพิ่งมาเรียนเจอหน้ากราฟปุ๊บเนี่ยเรายังไม่รู้ไม่มีจุดโฟกัสเนาะ QRS มีเครื่องมือพิเศษทำให้ทุกคนหาจุดโฟกัสในการเข้าออเดอร์ได้
ผมอลงกรณ์สุรณเวชชื่อเล่นชื่อโหน่งครับ
ผมภูตดาบุญจันทร์ครับชื่อเล่นชื่อภูครับ
Template QRS 4 กลยุทธ์มีอะไรบ้างครับ
Template แรกนะครับก็คือ Tokyo Drift จะเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาว่างช่วงเช้าๆนะครับลักษณะของตัว template เนี่ยจะเป็นการ breakout สำหรับคนที่เพิ่งมาเทรดเนี่ยสามารถเทรดได้ง่ายๆเลยก็คือรอจังหวะที่ breakout จาก Tokyo Drift เท่านั้นเอง
แล้วตัวต่อมาล่ะครับ
ตัวต่อมาก็คือ QRS Sniper นะครับตัวนี้จะเหมาะสำหรับคนที่มีพื้นฐานของ price pattern อยู่แล้ว ซึ่งจะทำให้เราเห็นภาพของตัว price pattern ได้และเข้าออเดอร์ได้แม่นยำยิ่งขึ้นครับ
นี่แค่ 2 ตัวก็เยี่ยมไปแล้วนะครับ แต่ QRS ไม่ได้มีแค่นั้นครับ เรายังมีอีก 2 ตัวครับ คืออะไรครับ
Template ที่3เนาะ QRS Pro นะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาแต่ชอบ run trend
ตัวสุดท้ายนี่เจ๋งที่สุดเลยนะครับ ได้ข่าวว่าตัวนี้มีการเอาไปใช้จริงด้วย แล้วก็สร้างกำไรอย่างยั่งยืนมากเลย เพราะมันชื่ออะไรนะบอสบอสอะไรนะครับ
Last Boss นะครับเป็นหน้าเทรดที่ทำกำไรได้อย่างยาวนาน ทาง QRS เนี่ยพัฒนาเป็น template เพื่อให้ลูกค้าสามารถนำมาใช้ในการเข้าออเดอร์และทำกำไรได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ
สำหรับคอร์สยกระดับการเทรดด้วย Template QRS 4 กลยุทธ์นะครับ เราจะมีสอนด้วยกันอยู่เป็นแบ่งเป็น2 section นะครับ คือช่วงเช้ากับช่วงบ่าย โดยช่วงเช้านะครับ เราจะมีลงรายละเอียดเรื่องเทคนิคต่างๆเลยนะครับ ที่เป็นตัวพื้นฐานเลยก่อนที่จะมาเป็น template ตัวนี้ครับ แล้วในช่วงบ่ายเราจะเอาเทคนิคต่างๆเนี่ยมาประกอบกันกลายเป็น template เรียกง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณมาอบรมตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะครับ คุณจะได้ความรู้ในเรื่องของเทคนิคแล้วก็ template ที่สามารถเอาไปใช้ได้จริงเลยครับ
สำหรับใครที่เทรดอยู่แล้วอยากให้ลงคอร์สนี้นะครับเพื่อนำ template ไปพัฒนาหน้าเทรดของตัวเองเพื่อทำกำไรได้ดียิ่งขึ้นแล้วพบกัน 31 สิงหาคมนี้
แล้วพบกัน 31 สิงหาคมนี้
อาจารย์หน่งครับแล้วถ้าเกิดคนที่ยังไม่รู้พื้นฐานเลยทำไงดีครับ
QRS เรามีคอร์สพื้นฐานนะครับ ชื่อว่า Trade Like Pro Basic นะครับ แนะนำว่าถ้าใครอยากจะเรียนพื้นฐานเลยจริงๆนะควรจะลงคอร์ส Trade Like Pro Basic เป็นอันดับแรกก่อนเลยครับ